ถอยชนอีก ตึ้ม
นั่น เอาเลย
เอาเข้าไป
ทำไม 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 พี่ตำรวจครับพี่มาเลยนะครับ รถเลี้ยวเข้ามาครับอยู่ในเลนผมแล้วรถคันนี้เขาปาดเข้ามาแล้วผมไม่ให้เขาเข้าเพราะว่าคันอื่นเขาก็ต่อต่อกันมาทั้งนั้นผมก็เลยขับในเลนผมแล้วคันนี้เขาวิ่งลงจากรถมาทุบกระจกผม แล้วขับรถจะชนผมผมก็กลัว ก็เนี่ยชนท้ายผมนะฮะ
อืม
อย่างที่เห็นนะครับชนท้ายผม
อืม แล้วหลังจากนั้นเป็น
หลังจากนั้นเขาก็ลงมาจะทำร้ายผมอีกพอดีพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาช่วยผมห้ามไว้ผมก็เลยรอด
อืม อืม โอเค
ต้องขอความเห็นใจด้วยครับผม เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่มากครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย
ถ่ายอยู่ ถอยชนอีก ตึ้ม
นั่น เอาเลย
เอาเข้าไป ไปไม่ได้แล้วติด เรียบร้อย
จบ
เรื่องเรื่องของแรกจริงๆอ่ะเขาเข้าเขาเข้ามาเบียดผมในจังหวะจะเลี้ยวเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ ผมก็ผมก็ผมก็ถูกเบียดออกมาแต่ผมก็พยายามจะเลี้ยวเหมือนกันพอผมเลี้ยวเขาก็ไม่ให้เขาไม่ให้ผมเข้า แล้วทีนี้เนี่ยพอผมเขาตัดหน้าผมได้เสร็จเนี่ย เขาก็ เปิดประตูออกมายกนิ้วกลางใส่ผม
อ๋อ
อ่า เสร็จแล้วผมก็เลย
ไอ้ละลัก
เออผมก็เลย
เขาถอยรถชนสองสามรอบอ่ะผมเห็นเลย
สามรอบ
ผมเก่งผมส่งผู้โดยสารเลยสองสามรอบถอยชนถอยชนโอ้โหไม่ใช่แล้ว
จอด จอดดูเลย